ฮอดแล้วเด้อตลาดนัดไทยลาว ท่าอุเทนเทศบาลตำบลท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนม มาสวยๆน้อยหนึ่งมื้อนี้ กำลังเทียบท่าเลย ขันมาแต่เสาเสียนเขาเจ้ายืนอยู่นี่เต็ม แต่ว่าลำนี้ก็กำลังขึ้นมาครับ เบิ่งวิวบรรยากาศทางฝั่งประเทศสปป.ลาวครับงามหลาย ต้องเบิ่งจากฝั่งเฮาได้สิเห็นแบบนี้เขาเจ้าเนี่ยมากก็สิเห็นฝั่งเฮานะ เฮาเนี่ยไปสิเห็นเป็นวิวธรรมชาติแบบนี้ครับสวยงามอลังการ อุณหภูมิเช้านี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาครับแต่ว่าลมบ่มี กะเย็น สบาย พอดีเลาะ อย่างนอนเราได้มาไม่ไต้ไม่แปลก หวาย กระสอบนี่สิแม่นเฮ็ดกระด้างคิดว่า ปลาไห้ปลาหน้าปูปลาหน้าน้ำสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ กำลังมาครับ ผู้ใดสิมาเลาะกะมาวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับด่านเปิดแปดโมงเช้า ด่านนี้สิเป็นจุดผ่อนปลนการค้า ที่ ข้ามมาได้แต่บ้านเพิ่นเนาะเฮาข้ามไปพุ่นบ่ได้ดอก <laughs> คิดว่านะ เพราะว่าบ่มีเรือบริการครับถ้าว่าด่านใดที่ข้ามได้ก็สิน่าจะมีเรือคอยบริการ ขึ้นมาแล้ว เป็นหยังคือว่าจุดผ่อนปลนจุดผ่อนปลนก็คือ ขายแต่อาหารพื้นบ้านนะนะบ่แม่นแบบเอามาหลายๆเป็นรถเป็นเรือจังซั่นก็บ่แม่นนะครับคือเอามาแบบว่า แลกเปลี่ยนระหว่างสองฝั่งนี่นะ มีหยังก็หามาขายอะนะ พอได้เงินได้ค้ำอาหารหลังนาครับช่วงนี้ ปูปลานาน้ำสูบให้สูบน้อง โอ้เย็นสบาย อากาศดีดี เอาเรียนแล้วบัดนี้ ฝ่าวขึ้นมาคนกำลังหลายครับข้างเทิง คนกำลังเยอะ ออกได้บ่น้อปองซ้ำนี่
โอ้เจ้าก็บืนมาอย่างนี้
เออ
มันว่างแล้ว
เรือลำหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบคนพุ่นละซาเบิ่งนะเป็นเรือลำใหญ่ครับ ข้ามน้ำ เป็นแต่ข้ามง่ายดอกมันบ่ล่มครับถ้ามันล่มมันก็โค้งเคงจักหน่อย คันมาสวยๆจักหน่อยหนึ่งสลายก็จะบ่แม่นแม่ค้าเป็นผู้มาซื้อ มาซื้อเครื่องซื้อของ แม่ค้าคือสิมาแต่เช้านะพี่น้อง ยังนอบัดนี้ <laughs> ไม่ยังละหานหัวเฮ็ดกระด้าง เว้ย ขนนำเฮียนำ <laughs> แล้วมัดบ่แน่น โอ้ยหนูนา กล่องละสองร้อย ตัวละร้อยอุ้ยพอซื้อได้นี่
หมดเลย เอาไปยังโลกไป
ไม้แปลกไม้แปลก ไม้อ้อยไฟ ไม้อ้อยไฟเห็ดหูหนู เส้น ข้าวปุ้นเฮือเฟือ
ข้าวปุ้นแห้ง
ข้าวปุ้นแห้ง
จ้า
ครับ มัดจักบาทเนี่ยมัดละเศร้าบ่
สิบบาท
มัดละสิบบาท
จ้า
ข้าวปุ้น ผมเห็นหนูอยู่บางหัน เบิ่งหนูก็พี่น้องหนู พอซื้อเด้อแล้วคั่วให้แล้วเรียบร้อย ใหญ่ๆนี่ก็สองร้อยบ่
แม่นจ้ะ ทำแต่ข้าวล่ะ
อันมันบ่ได้เฮ็ดกินนี่แม่
ยูทูบมา
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
เอาไปตำจ้ะ
ตำ
จ้าบัว
รากบัว
แม่นค่ะ
หนูนี่จะไปหาเองบ่
พ่อไปหา
เจ้าฮะ
พ่อไปหา
พ่อไปหาบ่ มันจะไปหาเอง สองร้อยกับพ่อซื้ออยู่ราคาซ้ำนี่หนูนาหนูหวายหนูหยังบ้านเฮา
แม่นค่ะหนูนาหนูเอาบ่พ่อเขาก็เอาไส้
สองร้อยบาทจ้ามันหวานเด้อ
ยี่สิบบาทค่ะ
เช้านี้ที่ท่าอุเทนพี่น้อง <laughs> บางอย่างเฮาก็บ่ได้ซื้อเฮาซื้อเมื่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะ ในถั่วดินโอ้มีถั่วดินหิมโขงแล้วบ่ยามนี้
นี่เลย
มีแล้วน้ำมันลงเลยเนาะเทิงปลูกเทิงควัดแล้วไป
ลืมปลาเรา ได้อะไรแล้วคะเนี่ย
เว้ย
ก็ไว้ไปขายอยู่คนเดียวเนี่ย มุกมันเขาเด็ก ประจำมีเลย
นี่มะขามป้อมเนี่ยนี่เขาเจ้าเก็บมาจากป่าหน่วยน้อยๆนี่ หน่วยน้อยๆนี่คือ
ป้อม
ขามป้อมครับ
ขายขายโลจังไดขวด ทั่วบ่อันนี้เพิ่นเอาเหรอแม่
เฮ้อ
ไม่ได้ไม่ได้นำยายหมี ถ้าขายขายเป็นโลโลเท่าไหร่โลสี่สิบ
โอ้เอาคือพอซื้ออยู่โลละสี่สิบ
ป้อมแซ่บๆเด้อเอาเลยแม่
เอียนครับเอียน
บ่ได้ บ่ได้
นี่ปลานิลเรา
มันปลาข้อนี่ค่ะ ยายจะมาเอาอันเฮ็ดกระด้างอ่ะเฮ็ดเป็นดอกมันงามๆเลยอ่อนอยู่บ่ยังพูด
เออ ห้องเอากันเด้อห้องเอากันเด้อ
กำพึดกำพึดอยู่บ่ บ่เฮ็ดนะ
ปาดเป็นอย่างแนวนี่มัน มันยังอยู่อยู่บ่มันคืออยู่ได้นี่ ของแปลกท่าอุเทนพี่น้องเอ้ย เจ้าคือบ่ย่านมันบินออก
บ่ย่านจ้า มันดาไม่บินจ้าบอกมันได้จ้า
บ่ย่าน บอกมันได้
จ้า
คือฟังความแต่แม่งด่าเจ้า
บอกมันได้
แมงดาตัวนี้ฟังความเนาะ
มันหนาวจ้ามันหนาว
มันคือบ่คือเจ้าของ
มันอยู่ในใบไม้เจ้าของบอกบ่ได้
เออเจ้าของบอกมาได้
ตัวเท่าใดก็นี่
ตัวละสามสามตัวห้าสิบจ้าไม่ได้ของแท้จ้า
สามตัวห้าสิบ แนวใดมันแซ่บเจ้าเลือกมาสามตัว
เนี่ยมีมีกระดอละแซบจ้า
เอามาเอากระดอเด้อ
เอากระดอ
โอ้ยแนวข่อยมีแล้วเว้ยเฮ็ดจังไดเนาะ
มันหลายๆไปแล้ว
ลักท้ายดูแผนไหนเนี่ย
นี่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 
เอาเลือกเลือกเลือก
จะดึงแห้งแล้วมันจะหลุดใส่หัวเพิ่น
สามตัวห้าสิบแล้ววะ
เขาบ่รับผิดชอบได้กัน
คือเป็นตะเลือกม่วนแต่บัดนี้
เอาห้าสิบนะจ้า ห้าสิบให้สามตัวเลยได้
ตัวเมียอันนั้นเอาไปยัง
มาไอ้ห้าสิบให้สามตัว
ครับ
ขอบคุณค่ะพอสิบบาทนะ
โอ้ยแมงดาพี่น้องแมงดา
แมงดาจ้าแมงดามาจากลาวด้วยจ้ามาจากลาวจ้า
เอาผู้ขายกันมาจากลาวบ่
คุณขาก็มาจากลาวจ้า
เจ้าอยู่เมี่ยงใด
แขกกำม่วน
แขวงคำม่วน โอ้ย
ด้วยกัน
ม่วนพี่น้องเอ้ย
เราบ่ถูกใจแล้วนะคะ
รักเอาบ่น้องงัวน้องควาย
ไป
โอ้ยตะกี้กับไก่ โอ้พี่น้อง อากาศกะบ่หนาวปานใดมื้อนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะอบอุ่นนั่นแหละรอไปรอมาก็ได้ หนูนาแมงแคงหอยเดือ หอยเดือ อยู่นี่โลละจักบาทหนอ หอยอันนี้แม่หอยอันขี้กระต่ายหอยปูเขาเจ้าเอิ่น หอยหน้าน้ำผึ้งแมงแคง อากาศดีดีครับ นางจักจั่น พาเลาะพาชม เลาะเบิงบรรยากาศเลาะเบิงแนวขาย เพิ่นเอาเพิ่นแล้วบ่หั่น
ยังค่ะยัง เอาเบิดแล้ว เอาครึ่งโลให้มานี่นะคะ กิโลค่ะ
แม่ไปหยังแม่นี่
อันนี้ปลา ปลาหยังเนาะอันนี้ค่ะปลาหยังซื้อ ว่าในลง ยูทูบ ปลายอน
เรา เราซื้อเมื่อเราบ่จักเขาปลาหยังแม่ข่อยบัดนี้ <laughs> เราซื้อแล้วล่ะแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าปลาหยัง
พอยกออกอันนั้นพอยกออกข้าว
<laughs> แม่มาแต่ไส
เราบดาค่ะ
อยู่ไสก่อ
เราบดาโพนสวรรค์
โอ้ คืดก่อน หนูนาครับ ปลาใหญ่ ปลาอันนี้ต้มแซ่บเด้อเขาเจ้าเอิ้นปลาหยังก็ปลาคือหยังปลาลด คนหลาย หมูยข้าวจี
ยอมเลยเอ้ยเอ้ยยอมเลย
ปลาเราเหมา เหมาเป็นเหมา
จังหวะ
ปลาหลายหลายครับ
ป่าเด้อไปเลยอ่อน
ปลาเด้อ ปลาเด้อในทั่วดินก็มีเด้อทั้งนี้ เนี่ยผู้ใดสิเหมาในทั่วหันแล้วอยู่สายพูน ปลาที่ทั่ว หอยขัวพี่น้องเพิ่นไปขอยไปขัวมาขาย <laughs> โอ้ยหิวข้าวแล้วบัดนี้
ยายน้ำใหม่
หอยขัว
น้ำใหม่เจ้าสองนอนเจ้าบาท
หอยอันนี้เขาเจ้าว่า มันตึงแล้วก็ยามไปกินบ่ต้องแช่น้ำยากล้างแต่ขี้ดินออกซื่อๆมันบ่แหยะคันว่าบักหอยขัวอีหลีนะแม่ แม่นบ่ ถั่วเด้อพี่น้องถั่ว ถั่วบ่ทันได้ต้ม โลเท่าใดบุล่ะ
โลสี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาท ในถั่วบักหอยขัว
หอยขัวบ่ได้โนโกมจ้า ขัวสดสด
หอยขัวเด้อบ่แม่นหอยขัวหอยขัว
บ่บ่บ่หอยอันนี้แหละจ้ะลุงจ้า
อุ้ยพี่น้องเอ๋ยขี้ดินไงทวนๆบัดนี้หอยขัวอีหลี
ถ้าแม่นันหอยอันงมแล้วมันสิอันโบเต็มแล้วนี่บีบมันก็โกดเข้าแล้วแหละถ้าว่าหอยบ่ขัว
แม่ค้าขายหอยขัว
บ่ตัวกูบาท
เออยันบะเออ
หอยอันขวดแล้ว พอแล้ว
<laughs> เกิดมาสูงกับพิษตัวนี้
สาวโลแล้วแม่หอยเจ้านี่
ปาติโท อาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาล
ธรรมชาติไอ
จะเป็นปลาหยังบ่นี่ปลากระแตบบ่แนวนี่ ใช่บ่ปลากระแตบ
ป้าโยนก็เจ้าเอิญ
ปลายอนบ่ เอาเดี๋ยวนี้ปลากระแตบบ่ได้ใส่อีกบัดนี้ หนังเค็ม
หนังเค็มจ้าพวงละสาวจ้า
อ๋อ ซาวบ่นี่
จ้าสามพวงห้าสิบ
โอ้ เฮาเอามาตากอีกบ่คือจีเลย
จี้เลยก็ได้ไอ้
ใช้พวงละสาวนี่บ่
นี่แหละพวงกระซาวนี่แหละ
จ้าพวงละสาว
ทุก
นี่แน่นี่แม่นบ่
ทุกพวง
แบบนี้สาวบาท
เออ
สามพวงห้าสิบ
เอาสามพวง
จ้า
ไม่ถือ
เอาถือกระเฮาซื้อแล้วเนาะ <laughs> คันว่าถือกระซื้อเนาะ
ก็เลยว่าบ่มั่นใจ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
นึกว่าพวงแนวนี่สาวบาท
กันนี่แหละซาวบาท
บ่แม่นนึกว่าพวงแนวนี่ห้าสิบบาทนะ
บัว จ่ายตังค์นี่
จ่ายแม่
เฮาเป็นผู้ซื้ออย่างเดียว ตัวเป็นผู้จ่าย <laughs> ที่แรกเข้าใจว่าเพิ่นมัดจังซี่ใส่กันแล้วห้าสิบ
พวงแบบนี้พวงละสาว
นี่คือเศร้าบาท
พวงห้าสิบ
หลายเด้อนี่พี่น้องเด้อ ที่ว่าได้หลาย
ไอ้โสมพอห้าสิบบาท เปิดเอาหนักห้าสิบ
ปาดหนูข้าเจ้า
ป้าป้า
หมูยอ
หนูพี่น้องหนู อันนี้หนูอันนี้หมูหมูหย่อ <laughs> มีทั้งหนูมีทั้งหมูโอ้
มีทั้งหมูมีทั้งหนู
แม่เฒ่าเราก็มาขายบักพริกคือเก่าบักพริกปลูกเองบ่ซื้อมาแม่เฒ่าเรามาขายบักพริกบักเพชรเขาจะเอื้อนพริกคือบักเพชรบุล่ะเขาเจ้าว่าอยู่ได้เป็นปีพุ่นแล้วบ่แนวนี้
เออเฮาเฮาก็ไปแห่ไว้แหละบ่ได้เจอมัน
บ่แม่นเว้าเล่นในอีหลีเด้เนาะ
ดี
พี่น้อง
เจ้าเอาไปเจ้าก็แพ้ไว้เจ้าย่าเจ้าก็ล้างเก่ง
แพ้
ไว้แบบนี้แหละ เสือกระตาไว้แบบนี้แหละ
เปิดคันบักหอยงุ่มนี่มันบ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้หอยงมหัน
คันบักหอยงุ่มนี่มันสิ
ยังไม่ได้ขึ้นมา
มันสิสวอยเขาเจ้าว่า
น้ำบ่ละทางใต้
อุ้ยปลาหมูใช่หรือเปล่าไม่ใช่
โลสองร้อย
มันคือปลาอะไรอีล่ะฮะอิหยังก่อน <laughs> ไม่รู้เป็นว่าผู้ขาย
ใกล้กายมาเลยแม่
ผู้ขายบ่ฮู้ว่าปลาหยังบัดปลาหยังไหมคะ
เสื่อม
ปลาเสื่อม
ปลาพันปลาแก้วไก่อันนี้แหละปลาขาวน้อยนะ
มีสูปลาบัดนี้เอาละเด้อบัดนี้เอาเรียกพี่น้องเอามักใส่กระเสือเอาส่วนเฮาเลาะซะก่อนเขาจะเอาไปสานหยังบ่หนูนาเต็มตลาดเด้อท่าอุเทนท่าอุเทนท่าอุเทนมีแต่หนูนา นอนอสารนอสารนอหวาย
บ่บ่ก็เอารถย้ายเดี๋ยวนี้
ปลาปากผักกูดผักกูดพุละโอ้ยมือเปื้อนเลยครับไปอันไปขัวเอาหอยเขาเจ้ามีทั้งแบบขายทรงขายปีก
นี่โลจะบาท
อยากได้แบบใดมีเบิดซุแนวเลยวันนั้นปลาคอครับ
เออโลละเก้าสิบ
อลังการงานปลาหยวกกล้วยปลาปลารากกล้วยเออข่อยคือตำจะเต้นเลยมื้อนี้ <laughs> คันบ่ใส่หมวกนี่หัวแตกคักๆปื๊ดติโทปลารสโลเท่าไหร่
บ่ยายเก้าโลปลาย
สองร้อยสามสิบจะซื้อห้ากล้วยบ่แม่เขาเขาเอิ้นคือกันบ่
บนเล็กก็หากล้วยคือกันของกับปลารสคือกัน
ห้ากล้วยคือกัน เอิ้นคือกันอันนี้บ่แซ่บกว่า
กระทอกันอยู่แล้วค่ะปะยัง
บ่ สอแล้วได้พูดแล้วซื้อมากินนะอืมปูให้ปูนาพี่น้องมาเบิ่งแม่งละง่ำแม่งหยังในบุหลายแนว
แม่งแม่งละงำโลเท่าไหร่แม่งละงำ
นั่นคันข่อยบ่ถามเราก็บ่เห็นโลละห้าร้อย
โอ้
คักเด้อครับแมงละงำอันนี้จานเท่าไหร่บ่นี่ห้าสิบบ่นี่
บ่ได้ไปส่งยายบ่ลูกนั่นบ่มีผู้ส่งเขาก็มีแต่จ้าง
ผู้สาวขายปลาขายแมงละง่ำขายบักทั่วทั่วยังบุญละเนี่ยนี่บ่เคยเห็นจักเถื่อ ทั่วไร่ทั่วสวน เอาไปเฮ็ดหยังไปตำ โอ้ย ให้เบิ่งปลาน้ำเล่านี่ปลาตองบ่น่ะ แม่นบ่ผู้สาว คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็มา อืม จักบาทนี่เจ้าขายจังไดนี่
เมียว
ของเจ้าบ่ ของเรา โลเป็นโลบ่แม่
ปูนาเด้อ
เจ้าขายหยังผู้สาวนี่ ใช้ปลาเจ้า
เบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยคือสิได้ซื้อซอยอยู่นี่โอ้ สิซื้อซอยผู้สาวได้เนี่ยเจ้าย่างหยัง บ่ว่ามันยังจะตัวกับหัวใจ จักบาทแล้วนี่
โลละห้าสิบบาท
ปลาตองอยากได้ปลาตองมันหนึ่งได้บ่เนาะมีแต่ลาบแล้วปลาตอง
ปูด้วยจ้า
กินบ่เป็นอีกละ ไข่มดแดงเนี่ย ของผู้นั้นมาของผู้นี้มาฝากผู้นี้
เอาเดี๋ยวไปนี่ไร อันบุยบ้อนตัง ตัวเดียวขายตัวเดียว
เราฝากขายเราขายเบิดล่ะบ่มีทันแนวผมสิซื้ออยู่บ่นี่ กระปูกระปู
บกก็มีเด้อ
อ่าพี่น้องส่งนี่คือเป็นตะมวนแท้นี่แหอัดยัดเลย
ปูนาเด้อ ลูกบกก็มีเด้อ
เต็มอาญะ บักบกใหม่ บักบกใหม่ปีนี้แหล้วเนาะ พี่น้อง
นี่แหละจ้า
เท่าไหร่ห้าสิบสี่สิบ ห้าสิบบาทนี่ประมาณนี้แหละราคาครับคันผู้ใดมาซื้ออยู่หม่องก็สิได้ราคานี้ฮึยังตกใจเบิด
บอก
อิหยังออกเนาะบัดนี้กระปู หันหลังมันจังได้เมื่อไว้ ขายน้ำปล่อยน้ำ
ว่ามาเองเนาะมื้อนี้ซะเนาะ
บุ้ย เอามันออกเบิดแล้วเด้อกระปูไปใส่ไหมค่ะ พุ่นพุ่นมันเป็นมนอยู่พุ่น
ไปเมื่อ ตายไปเมื่อเลยมามันไปยุ่งกับตาย
พอดีดองกระปูแล้ว
นั่นแหละ ไม่อย่างโลห้าร้อย
เออ ปลาหลายอีหลีก็สิเป็น อาหารหน้านี่พี่น้องไข่มดแดงมะกอก เห็ดบดหอยขัว ตอแตน
ตูดเป่านึ่งเพิ่นเอาแล้ว
ผักหยังนอน
ร้อย มันยังไม่ส่งหลายได้แต่ว่าขายย่อย
อ้าวฮ้อนละบัดนี้ บางหันยังเป็นสีหนาวๆจังหน่อยอยู่
เออผมย่านหนาวๆอยู่ครับ มาที่มันฮ้อนแล้ว
ได้บ่ล่ะพ่อ
เออได้อยู่ครับ
โอ้ยยายเฒ่าเรามาซื้อกระปู พัวละเท่าใดบุล่ะ ขายเป็นพัวเป็นพวง
อันนี้ปูนาละ
พวงละเท่าใดล่ะแม่
พวงละร้อย
พวงละร้อยปูหยังนี่
ปูแดงจ้า
นี่ปูแดงบ่
อันนี้ละปูนาจ้าคือปูแดง
โอ้เอา
ห้าสิบบาทจ้านั่น
มันตัวบ่คือกันแล้วพี่น้อง
นี่ละร้อยอันนั้นละห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบคือปูนา อันร้อยเดียวนั่นคือปูแดง
จ้า
แสบคนละแนว ตัวหนึ่งนี่เด้ตัวหนึ่งนี่เด้ปูนา บ่ ไอ้เราเอาปูนาคือปูแดง ปูนา หาเราเบิ่งพี่น้องเฮาส่งทั้งผีก่อน ปูนาเราได้บักบกได้บักคำป้อมคำป้อมปลาบ่หน่วยน้อยๆนี่เนาะ
คำปลอมปลาเด็ก
ปลา
แซ่บขนาดกินดูแล้ว
แซ่บบ่ครับ
ครับครับ เนี่ยผมซื้ออยู่
อืมคันเฮาปลูกมันสิเป็นหน่วยใหญ่ๆ
เออปูเอาเป็นยังไงนี่คำปลอมธรรมศาสตร์
หายากจังหน่อยโอเค
ของธรรมศาสตร์มันน้อยๆมันหลายปี
ของป่า ของป่าของดง แล้วไปเลี้ยงงัวแล้วเห็นเราเก็บมานำ อุ้ยมันอันนี้ เห็นยามใดก็ถามเพิ่นว่ามันแม่นอีหลีอยู่ว่าหานาที
แม่ มาหาหน้าที่ก็ไพ่ให้มันก็ไปซื้อคือเก่า
<laughs> คันใจหายในยังน้อยก็ประมาณสามนาที
ซื้อมันซื้อ
เสือมันจะซื้อ
เออ
มันหานาที
เออ บาท
ปาดอย่างน้อนี่ คืออะไรเกาะ ต้นผักหวาน เนี่ยเอาไปแกงไปต้มนี่บ่เอาไปแกงครับบ่ โอ้แม่นบ่ต้นผักหวานผักหวานป่า ไหวพี่น้อง ก็คันว่าคันอาหารตามฤดูกาลครับแล้วแต่สิได้มาแต่ละนัดแต่ละมื้อย่ามเพิ่นมานี่ก็บ่คือเก่าเด้ มีแนวใหม่ไปเรื่อยเด้อผู้เก่าคือแม่ค้า แต่เอาขายอันใหม่ไปเรื่อยแล้วแต่สิหาได้ตามฤดูกาล
มึงมันยามนี่อ่ะ
ปิ้งเรียบร้อยแล้ว
ใส่ถุงเนาะ เรียกบ่ได้อยากได้แต่ตัวน้อยมัน
เอาเลยไหม น้อยนี่แหละ
มื้อนี้หนูนาหอยขัวมากระบก ปลาคาบของแห้ง อุ้ยคือดูเห็ดแต่ดอก อ่อนซ่อนครับคันผมมานี่ผมอ่อนซ่อนหาพอได้เลาะเบิ่ง อีหยังคือเมื่อยแท้
ไปส่งของ
หันหลาคันขายส่ง
ไปสามรอบแล้ว
<laughs> ไปไหนไปส่งอ้ายน้ำเนี่ย
เอายัง
อุบลอุบล
เมาสารป่ะ
<laughs> ส่งอุบล
ได้ค่ารถให้พ่อ
โอ้ย
ไปเลยนี่ โลละแปด
คักแน่ครับ
ซื้อยังมือนี้
กำลังหาแนวอยากอยู่
อาจากโล อยากวันนี้เลยกับอะไรนะ
โอ้ยมันบ่ได้เหตุ
อยุ่ใส่ก็อุบลเหรอ
อุบล
อุบลราชธานี
เคยไปบ่
บ่ค่อยไปแต่ว่าฮู้จักอยู่
มักบกเท่าใดมักบก
ชาวบาทจ้า
ของเจ้าบ่
เจ้าของค่อยนี่แหละ
เจ้าคือขายหลายแท้
สามอันห้าสิบ ต
ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิด
ปูตำปู
ซื้อซอยซื่อๆ
มือเดียวคืนเดียว
มักทั่วนี่ก็บ่ได้ปลูก
ไปต้มก็ได้ เอาไปเฮ็ดข้าวต้ม
อันนี้จักบาททำแม่นี่
ร้อยเดียวจ้า
แต่สิบก็แล้วแล้ววะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินคือสิไปหมกล่ะ
จ้า
ไปหมกกันล่ะ
ตื้มให้เด้อ จะตีน้อยเขาจะตื้มให้
ซาวบาทแล้ววะ บ่มีแนวซื้อซอยเรามื้อนี้ซื้อบักบกนี่ล่ะซอย
เก็บซอยๆก่อนได้แม่
เครียดย่านมันอันสวอยก่อน <laughs>
มันบ่อึดแนวซื้อ
แต่คนยังสวอยเหรอ
ซื้อให้เด้อหานะ
จ้าขอบใจจ้าสวัสดี
คันเหมานี่สิไปส่งให้ฮอด
บุ้ยสิให้ไปส่งฮอดอุบลพุ่นละ จ้างค่ารถให้พร้อม
ใจเด้อ
มันหมานเด้อ ปาดเผือกยังคือหัวใหญ่เนี่ย ปาดที่โท โอ้ยแม่นหัวเดียวอีหลี ผู้โพดแท้
มันบูดินบ่งามก็บ่งาม
บ่
ดินงามมันหัวใหญ่
เฮ็ดจังไดคือปลูกหัวใหญ่แท้ แม่นเผือกน้ำบ่ เผือกน้ำบ่
บ่แม่นเผือก
บ่แม่นเผือกเผือกหอม ปาดที่โท อู้ หัวบักหนักนึงเลย อย่าหิวเถอะตัว ก็คือปลูกได้หัวใหญ่คักแน่แท้
มันดินงามไหม
เออ หึ ได้อยู่บ่ล่ะแม่ เราซื้อมันหาหน้าที่เมื่อ บ่ทันพอหาหน้าที่อยู่เฮียล่ะ มาเบิ่งอาหารตามฤดูกาลทั้งพี่ครับเห็นเพิ่นขายหลายๆนี่คือแต่ละแต่ละหมู่บ้านแต่ละลำเรือบ่คือกันเด้นี่หอยขัวไข่มดแดง หมากบก ดังส้มดังขม ปลาน้ำโขง หอม มักส้มโอ้หลายแนว <laughs> เฮาก็เลาะไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้เบิ่งแม่ค้าพอได้เบิ่งแนวขายเพิ่น ซื้อหยังก็ซื้อ มื้อนี้ตำแต่ล่มเด้มื้อนี้
สอบสอบยังก็ได้แต่ว่า
ปาด ปลาหยังก่อนนี่ปลากด อีหยังกินหางมันเนาะ <laughs> บ่ต่อ
ปลากินปลา
หมูปลากินปลา คักแน่นะครับสีสันย่ำสวยๆจังน้อยหนึ่งครับเริ่มที่จะอบอุ่นแล้วล่ะ แห้งเลาะแห้งอุ่นไปเรื่อย ใส่น้ออ้ายข่อยไปใส่มื้อนี้บ่ได้มา เจ้าได้หยังมามื้อนี้ มาขายเร็วๆมีหยังน้อแนวหนึ่งแนว อันนี้ได้เนาะ มีบ่ปะยงปะยอน
บ่มี
หรือบ่มี ได้ซ้ำนี่มื้อนี้เขาจะไปเฮ็ดหยังกินปลาแนวนี้
เอาไปปิ้ง
เอาไปปิ้ง
ไปทอด
บ่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ปลาขาว ปลาสะทง
ปลาซิวโลละสาม
นี่ปลาเนี่ยเขาเจ้าทอด
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อหยังซอยเนาะคือบ่มีแนวกินเลยมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ บ่ คือว่าบ่ได้เฮ็ดนา เจ้าเกี่ยวข้าวบ่ บ่
มีข้าว
อันนี้จักบาทนี่
ห้าสิบบาท
เอา หาแนวซื้อซอยจนได้แล้ว ก็จะซื้อแบบนี้เมื่อมันก็สิสวอยเพื่อสิฮอด ห้าสิบบาท
ปลาทรายค่ะ ปลาทรายปลาบึก
ฤดูกาลนี้ครับแล้วให้แล้วหน้าจักน้อยหนึ่งเขาเจ้าก็สิหาแนวจังซี่ล่ะมาขาย ปลาสูบน้องเนี่ยคันบ่สูบก็สิมีคนหากินให้หั้นแหล้ว เกี่ยวข้าวแล้วมีผู้เฝ้าเด้ จ้า
อันนี้กำเท่าบาทนี่
อันแม่ผักหยังนี่
ผักพาย
ผักไผ่บ่นี่ กินกับตำบักหุ่งกันบ่
คั่วให้แล้ว
จ้ามันหมานเด้อ
สิบเนาะ
มัน
ผมไม่สี่สี่สิบ
มันหายากเรื่อย
เนาะมันเบิดแล้ว
ครับมันเบิด
โลแปดสิบจ้ะ
พี่น้องมาปีใหม่ได้กินบ่เนาะแล้วสิขุดมาขายอยู่บ่ <laughs> มันแสบแล้วพอช่วงนี้แล้วมันมันเนาะ
มันมั่นเลย
ครับ
มันมั่น
พอแล้วมาซื้อ เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า แกงไตปลาโอ้แนวแซ่บ มื้อนี้คือบ่เห็นเพิ่นเอาลูกหมามาขายเนาะ เครือเรียน รอไปรอมาก็เริ่มที่จะอบอุ่นจักหน่อยหนึง แต่ว่าของขายมื้อนี้หลายแฮงเด้อครับ หลังจากที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาบางคนเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะแต่ว่าช่วงนี้แม่ค้าหลาย แนวขายก็หลายครับโดยเฉพาะป่าครับหลายแนวสิเป็นป่าเด้อมื้อนี้เด้อ ป่าไร่ป่านา
แก้วขมิ้นเหรอ บอสจ้ะ อันนี้มาแต่ทางนี้จ้ะ
แม่หยังล่ะ
แก้วขมิ้น
อ๋อ
Very nice.
ตักซื้ออันไหนจักโล เอาโลหนึ่งก็ได้
ไม่มาเลยนะ